ถึง ซี อาร์ แล้วครับ เนี่ยครับ เราพักโรงแรมตรงนี้เลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ โรงแรมเนี้ยอยู่ตรงข้ามหอระฆังเลยครับ ที่เราพักนะครับ <laughs> เนี่ย มองออกไปข้างนอกเห็นหอระฆังเลยครับ จุดไฮไลท์ของที่พักที่นี่ บรรยากาศอย่างดีเลย อันนี้มันจะเป็นย่านการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปชม ข้าวต้นแปะก๊วย ซุปเปอร์มาร์เก็ต เล็กๆ ตรงนี้เรียกว่าเจดีย์ห่านป่าใหญ่ครับ ที่มีการแสดงน้ำพุเมื่อกี้ครับ บรรยากาศ อันนี้คือต้นเมเปิลนะครับ ใบเหลืองร่วง กำลังสวยมากเลย อยู่ในบริเวณเจดีย์ ห่านป่าใหญ่ครับ เนี่ยผู้คนเยอะแยะ บ้านเมืองเขา ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ
你看看，一张十元，三张十块钱啊！还给三个。老板，
นี่ครับ ผ่านป่าใหญ่ก็เกี่ยวกับพระถังซัมจั๋งอันนี้องค์พระถังซัมจั๋งนะครับ นี่ก็คือเจดีย์ตรงนี้ ต้นสนนี่สตาร์บัคครับสตาร์บัค อธิบายไม่ถูกนะว่าคนที่นี่เขามาเที่ยว มาเดินดู ก็มีคนมาแต่งกายแล้วก็แต่งย้อนยุคนะครับ จะเดาว่ามันน่าจะเป็นเหมือนสยามสแควร์ คนเยอะมาก เป็นการจำลองราชวังถัง ทำแค่นี้ก็สวยแล้วอะเป็นเหล็กเส้นๆสีทองเหลือง ใช้โคมไฟมาแต่ง ต้นไม้ เขาจำลองพระถังซัมจั๋ง เออสวยอะ โรเจียหมู มาเมืองซีอานนี่ตั้งใจอย่างหนักเลยที่อยากมากินอันเนี้ยมันเป็นเบอร์เกอร์จีนครับ โอเจียหมูหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ น่ากินไหมล่ะ เราชิมดู
对，这就是炸辣椒，它这个不辣是香的啊。
包谷面。อ๋อ หม่าล่า นี่เหมือนหลุยส์วิกตองเลย เข้ามาจองตรงกำแพง เพื่อที่จะทำ prop ถ่ายรูป แล้วก็ใช้เงาของกล้องแล้วก็พยายามเชิญชวนให้คนมาถ่ายรูป ก็เป็นการหารายได้นะครับกำแพงอันนี้มันจะออกสีแดงไงครับ แล้วเขาก็มีหลายๆเจ้า <laughs> แจ๋วเนี่ยตัวหนังสือลอย สวย มันอยู่ที่ใครจะออกแบบตัวหนังสือเนาะถ้าตัวหนังสือใครสวยเขาก็เลือกตัวนั้น ถ่ายรูป